เรนโกคุ เคียวจูโร่ เขาเป็นคนที่มีบุคลิกกระฉับกระเฉง มั่นใจ เด็ดขาด เป็นผู้สืบทอดปราณเพลิงโดยตรง แต่เขาเป็นคนที่มีไฟในจิตใจตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่า มาหาคำตอบกันได้ในภารกิจแรกของเรนโกคุ เคียวจูโร่กันเลยครับ เนื้อหาภายในตอนนี้ไม่มีผลกับเนื้อเรื่องหลักนะครับ เนื้อเรื่องเปิดมาด้วยพ่อของเขาชินจูโร่ที่บอกกับเคียวจูโร่ว่าเขาจะเป็นเสาหลักเพลิงรุ่นสุดท้าย สองพี่น้องทั้งเคียวจูโร่และเซนจูโร่ไม่มีพรสวรรค์ให้ล้มเลิกความคิดที่จะเป็นเสาหลักเพลิงไปซะ หลังพ่อของเคียวจูโร่เดินจากไป เคียวจูโร่ก็จมอยู่ในห้วงความคิดว่าทุกคนจำเป็นต้องถูกยอมรับในพรสวรรค์ก่อนเหรอ ถ้าคนคนหนึ่งไม่มีพละกำลังหรือพรสวรรค์ถึงจะฝึกฝนอย่างหนักและอยากจะช่วยเหลือคนอื่นสักแค่ไหนก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมีความฝันหรือถูกชื่นชมเลยอย่างนั้นเหรอเคียวจูโร่มองไปที่เซนจูโร่น้องชายที่กำลังพยายามฝึกดาบไม้จนมือพังและล้มลงเซนจูโร่กล่าวว่าเขาไม่ทันได้รู้ตัวเลยว่าเคียวจูโร่เดินมาเพราะมัวแต่ฝึกดาบจากตรงนี้ทำให้เราเข้าใจได้ทันทีเลยว่าเซนจูโร่นั้นไม่มีพรสวรรค์และพละกำลังหรือทักษะที่จำเป็นในการต่อสู้เลยแต่เซนจูโร่เป็นคนที่มีจิตใจดีอยากที่จะช่วยเหลือผู้อื่นและยังมองพี่ชายของเขาเคียวจูโร่เป็นไอดอลอยากเก่งให้ได้อย่างพี่เคียวจูโร่ร่ำลาน้องชายก่อนออกไปทำภารกิจแรกและฝากดูแลบ้านช่องตามประสา เซนจูโร่ที่เปลี่ยนไปด้วยความสดใสได้ตะโกนไล่หลังไปว่าผมจะพยายามอย่างหนักเพื่อเป็นให้ได้อย่างพี่ครับเมื่อได้ยินดังนั้นเคียวจูโร่ก็นึกถึงเรื่องราวการสอบเข้ากลุ่มพิฆาตอสูรครั้งสุดท้ายที่มีเพื่อนร่วมรุ่นสองคนถือดาบที่หักจากการต่อสู้กับอสูรน้ำตาคลอและตัวยังสั่นกลัวอยู่แต่กลับยิ้มและพูดกับเคียวจูโร่อย่างมีความหวังว่าฉันอยากจะเป็นเหมือนนายจะได้ปกป้องเพื่อนๆและคนอื่นๆให้ได้เช่นเดียวกัน ด้วยความที่เคียวจูโร่เป็นคนตรงไปตรงมาเขาจึงได้บอกไปว่าฉันเองก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เพราะไม่ใช่เสาหลักนะแต่ก็ไม่ใช่คนที่มีความสามารถพิเศษเหนือคนอื่นอะไรก่อนจะเอ่ยประโยคที่คุ้นเคยของตนเขาก็สังเกตเห็นรอยยิ้มที่จางลงไปของเพื่อนท้ายที่สุดเขาจึงเอ่ยคำที่คุ้นเคยออกไปมาพยายามอย่างหนักไปด้วยกันนะคำที่พูดง่ายแต่บางทีเขาก็ลังเลที่จะพูดมันออกไปเพราะเขารู้สึกว่าสองคนนี้สุดท้ายก็ต้องตายแน่นอนในตอนนั้นเองเขาก็เริ่มคิดว่านี่คงเป็นเหตุผลที่พ่อทำตัวเย็นชาใส่พวกเขาเพราะพ่อไม่อยากให้พวกเขาต้องตายนั่นเองแต่จะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าก็คงมีเพียงพ่อของเขาเท่านั้นที่รู้คำตอบ
กำลังเสริมมาแค่คนเดียวมันไม่พอหรอกนะ แต่ไม่ต้องห่วงไป แกจะไม่โดดเดี่ยวหรอก เพราะเพื่อนของแกไปรอแกที่พลโลกแล้ว เห็นไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ศพนักล่าอสูรที่พื้นนั่น ข้าน่ะดูดกลืนเครื่องในจากพวกเด็ก5 คน อู้ ยังมีเหลือรอดอยู่อีก1 คนแน่ ไม่ว่าจะยังไงเจ้าพวกนั้นก็จูงมือกันไปปรโลกแล้ว
อสูรเฒ่าเป่าขลุ่ยพูดจาข่มขวัญเคียวจูโร่เขาเห็นภาพของเหล่านักล่าอสูรนอนกองกันเอาตัวบังเด็กไว้อยู่หลายกลุ่มหนึ่งในนั้นเป็นเพื่อนเขาสองคนที่เจอกันตอนสอบครั้งสุดท้ายที่เอาตัวบังเด็กน้อยหนึ่งคนที่ยังรอดชีวิตอยู่พ่อของเขามักพูดเสมอว่าความตายจะมาเยือนยังกลุ่มเพื่อนที่เพิ่งจะหัวเราะไปด้วยกันอสูรนั้นเลวร้ายเคียวจูโร่โกรธมากฟาดดาบใส่ปีศาจเฒ่าระหว่างที่มันกำลังตีลังกาหลบการโจมตีมันก็ยกขลุ่ยขึ้นมาเป่าเคียวจูโร่ยกมือทั้งสองข้างขึ้นมาปิดหูมนต์อสูรโลหิตของอีกฝั่งทำให้ปรากฏหมาป่าดำขึ้นมาสองตัวซึ่งเจ้าปีศาจเฒ่าเป่าขลุ่ยก็สาธยายถึงความสามารถของตน
นี่เสียงขลุ่ยของข้าน่ะจะรบกวนระบบประสาทถ้าอยากจะขยับเท้าหัวก็จะขยับแทนแต่ถ้าเจ้าอยากที่จะขยับแขนขาก็จะขยับแทนมนุษย์อย่างพวกแกพยายามอย่างหนักมาตั้งนานแค่เสียงเดียวจากขลุ่ยของข้าของพวกนั้นมันก็ไร้ประโยชน์แล้ว หมาป่าของข้าน่ะจะเขมือบแกและแกก็จะต้องลงไปดิ้นตายอย่างแน่นอน
ว่าจบปีศาจเฒ่าก็เป่าขลุ่ยโจมตีชีวิตคือการตัดสินใจอย่างต่อเนื่องคุณไม่ได้มีหนทางแบบไม่จำกัดหรือเวลาที่ไม่จำกัดเพื่อคิดแต่สิ่งที่คุณตัดสินใจในเวลาคับขันมันจะตัดสินได้ว่าคุณเป็นอะไรเหล่านักรบที่สละชีวิตของตนเองเพื่อรักษาชีวิตของผู้คนนั้นน่ายกย่องเป็นจิตใต้สำนึกที่แสนบริสุทธิ์ที่จะปกป้องด้วยความสามารถทั่วไปที่ไม่ได้พิเศษเหนือคนอื่นเขาไม่ได้เสี่ยงชีวิตของเขาเพื่อแลกกับการถูกยกย่องสรรเสริญแต่เป็นความรู้สึกเรียบง่ายที่เขารู้สึกว่าต้องทำอะไรที่พวกพ้องตัดสินใจในตอนนั้นคือการร้องไห้จากก้นบึ้งของหัวใจเหรอก็คงไม่ใช่หรอกจากนั้นเคียวจูโร่ก็บั่นคอหมาป่าดำทั้งสองตัวและคอของอสูรเฒ่าแน่นอนว่าไม่มีใครรอดจากเสียงขลุ่ยได้ต่อให้ปิดหูก็ตามแต่ที่เคียวจูโร่ยกมือทั้งสองข้างไม่ใช่เพื่อปิดหูแต่เป็นการตบหูอย่างแรงเพื่อทำลายแก้วหูของตนก็แสดงว่าที่อสูรเฒ่าพร่ำพร่ามาทั้งหมดนั้นเคียวจูโร่ไม่ได้ยินเลยนะน่าสงสารเขานะครับเคียวจูโร่จึงสนทนาทิ้งท้ายกับอสูรเฒ่าสักหน่อย พวกพ้องของฉันได้ทิ้งสัญลักษณ์เอาไว้ก่อนตายถึงความสามารถของแกพวกเขาไม่สามารถบังคับร่างกายของตัวเองได้ถึงข้อมูลมันจะค่อนข้างกระจัดกระจายแต่ก็เพียงพอแล้วล่ะจากนั้นร่างกายของอสูรเฒ่าที่ตั้งใจจะเป็นหนึ่งใน12อสูรจันทราก็สลายหายไปเด็กน้อยหนึ่งคนรอดชีวิตเคียวจูโร่รู้สึกขอบคุณเพื่อนๆของเขาขอบคุณ ที่พยายามอย่างหนักเพื่อช่วยชีวิตผู้อื่นมากกว่าตนเองและขอบคุณที่พวกนายช่วยเอาไว้และฉันขอสาบานว่าถ้ามีวันนั้นมาถึงฉันจะขอเสียสละให้ได้อย่างพวกนาย เรียกได้ว่าทั้งเรื่องที่เขากำลังจะถอดใจ ไม่มั่นใจในเส้นทางของตนเอง ก็กลับมายึดมั่นได้อีกครั้ง จากการที่เห็นเพื่อนๆนักดาบที่แม้จะรู้ตัวว่าไม่ได้มีพละกำลังที่แข็งแกร่ง หรือความสามารถพิเศษเท่าเสาหลักเป็นเพียงคนธรรมดา แต่ก็ทุ่มเททั้งกายและใจทั้งหมดที่มีเพื่อปกป้องคนอื่นอย่างเต็มที่ เพราะไม่อยากให้คนอื่นต้องมาเจอเรื่องร้ายเช่นตนเองทำให้เขาคิดได้ว่าการที่เกิดมาแข็งแกร่งกว่าคนธรรมดาแล้ว แม้จะไม่มีพรสวรรค์พิเศษเพิ่มเติม แต่ก็เพียงพอแล้วที่จะให้เข้าปกป้องผู้อื่นได้อีกหลายคน สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นความสามารถและความยิ่งใหญ่ของเรนโงคุ เคียวจูโร่ก็อย่าลืมไปติดตามกันต่อใน Kimetsunoyaiba The Movie Mugen Train ดาบพิฆาตอสูรตอนศึกรถไฟสู่นิรันดร์ในวันที่ 9 ธันวาคมนี้ ทุกโรงภาพยนตร์ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe กันด้วยนะครับ และใครที่มีเรื่องอะไรที่อยากให้กระผมนำไปทำคลิปต่อ ก็อย่าลืมขอกันเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันจนจบ บ๊ายบาย